สวัสดีแฟนๆหมากรุกไทยทุกท่านครับมาต่อกันอีกหนึ่งกระดานครับผมหมากแดงยังคงเป็น เอ ไอ หมากขาวเป็นผู้เล่น PlayOK แต้มพันห้ากว่าครับเกือบพันหก แล้วมาดูกันว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับสำหรับกระดานนี้ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคน จะมีลีลาการบุกยังไงครับคู่นี้จะมาศึกษาเพื่อเป็นแนวทางและก็ความ สนุกบันเทิงกัน จะออกเป็นรูปไหนครับสำหรับคู่นี้ อ่าเรียกใช้ม้า โยงซ้ายเอาละนานๆคู่ต่อสู้จะเปิดม้าโยงซ้ายครับ ดูว่า เอ ไอ จะบุกม้าโยงซ้ายยังไงเนี่ย เจอกับม้าเทียมครับม้าโยงซ้ายในไฟนี้ บุกเข้ามาด้วยเบี้ยคู่ริม จังหวะนี้ยันสกัดไว้ก่อน ไปครับ เอ ไอ เปิดสามเบี้ยขึ้นไปเลย อือหืออย่างนี้ เอาครับกดไว้ก่อน เอ ไอ ครับผมเปิดหน้าขุนเข้าไป ม้าซ้ายจะรับมือม้าเทียมยังไง แล้วม้าเทียมจะบุกม้าซ้ายยังไงแล้วมาดูกัน เอาละครับผมจังหวะนี้ เอ ไอ ก็โจมตีจุดอ่อนนะครับผม คือโจมตีเข้าไปที่หน้าขุน เอาละ เลื่อยเม็ดขึ้นมา เอ ไอ ยังกระหน่ำหน้าขุนไม่เลิกครับ อือหือเอาสวนเลยอย่างนี้แม่หมัดใครจะแรงกว่ากันเอาดิ เอ ไอ เอ ไอ ใช้โคนครับผมกินขึ้นมา จังหวะนี้ใช้ม้าครับผม ฟาดเข้ามาเลยโอ้โหเอาครับ มา ม้าสู้โคน ใช้โคนครับผม ต่อเข้าไปทีหนึ่ง ไม่หลบด้วยช็อตนี้โอ้โห เอ ไอ ครับผม ยืนแรกเลยครับผมโอ้โห ยืนใส่เดียวกันเลยครับผมสำหรับช็อตนี้เอาสิผู้เล่นไม่โอเค เอาไงดีใจเย็นครับ เดินโคนผูกไว้ก่อน เอ ไอ นี่นักเลงจริงๆเอาละครับผมเอาหลบม้า เกาะไว้ก่อน อือหือขึ้นมามาตำแหน่งนี้ อ่ะจะฆ่าทำยังไงดี ผู้เล่นไปโอเค ใช้ขุนผูกเลยโอ้โหไม่เกรงใจเรือ เอ ไอ เลย ช็อตนี้ผมก็โดน อยู่ดีครับอือหือแต่โชคดีมีโคนกัน แต่ม้าขาดเนี่ยสิแม่ เอ ไอ นี่ เหลือร้ายครับ ดูครับ กินสองต่อเลย เริ่มกระสับกระส่ายครับพันห้าไปโอเค เอ ไอ เติมเรืออีกลำหนึ่ง สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะแอดอ่า เอ ไอ หลบเรือมานี่ครับ เอาออกไปหมั่นเขี้ยวนักเรือลำนี้ โอ้โหโดนเหลี่ยมนี้ครับเอาเลยครับเลือกลำไหนดี ไม่เอาครับหลบ เอ ไอ จัดเรือตะปบเข้าไป โคนคู่ยังเหนียวอยู่โอ้โหอย่างนี้ แม้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดีช็อตนี้จะทำลายโครงสร้างหน้าขุนขาวยังไงดี อ่ะกระโดนครับ เลื้อยมานี่ โอ้โห โดนโจมตีไม่หยุดเลยครับผม อ่ะแลก แลกอย่างเดียวครับปลดอาวุธ เอ ไอ เอ ไอ ส่ายหัวครับไม่ยอมแลกด้วยเอาสิ ไปครับไปเติมโคน จังหวะนี้ถามแรกอีกแล้ว เอ ไอ เอ ไอ ส่ายหัวครับผม ตกไฟเลี้ยวเม็ดมาเนี่ย โคนมีปัญหาแล้วล่ะช็อตนี้ อ่ะ เดินเม็ดมาครับเตรียมตัวห้อยเรือ อ่ากินก่อนแล้วกัน เม็ดตัวนี้แสบ ดูครับช็อตนี้อ่ะฟาดก่อนครับยังไม่กิน ขุนบอกสบายมากโอ้โหแล้วตามมาป้องกันเรือดีจริงๆ เอาละก็ยังไม่ เผด็จศึก เอ ไอ ไม่ได้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โครงสร้างหมาก เอ ไอ นั้นเป็นต่อครับอ่ะกินเข้ามา จะหลุดหรือเปล่าครับเนี่ย ช็อตนี้โดนฟาดลุกอ่ะโคนบัง โดนไปสองปากทำยังไงดีจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเนี่ยสำหรับโคนขาวโอ้โหกลืนไม่ได้ขายไม่ออกครับเสียเหลี่ยมครับช็อตนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK ครับผูกไม่ได้ครับ อ่ะ ผูกไม่ได้งั้นบุกเลยแล้วกันแอดอือหือแล้ว เอ ไอ เขาจะยอมไหมเนี่ย ดูครับผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มลุกจนของ เอ ไอ ครับ ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดีก็กินก่อนแล้วกันแอดอ่า กินลุกเข้าไปช็อตนี้ ขึ้นเหนือไม่ได้ครับผมอ่ะงั้นลงใต้แล้วกัน โอ้โหดูครับเหลี่ยมครับผม โดนลุกจนครับ มาฟาดเข้าไป ไปไหนครับ ติดหมด ติดหมด ติดติดติดต้องมาตานี้ครับผมนะ แล้วก็ เอ ไอ ก็จะแทงเบี้ยลุกจนลักษณะนี้ครับ แต่ว่าในบันทึกหมากเนี่ยจบกันที่ตำแหน่งนี้ครับ ผู้เล่น PlayOK ก็ขอยอมแพ้ เอ ไอ ไปก่อนละกันครับในกระดานนี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านเช่นเคยครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม พบกันในกระดานหน้าครับ สหายนักขบทุกท่าน